นี่เธอจะกบครับ ได้ละ โอ้ สองตั๋วครับ นี่ ฮู้จักหมาแลนอีป้อก็ สองตั๋วครับ โอ้ เรียบร้อย เนี่ยครับ กบกลมกั๋นครับ <laughs> หมาน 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 นี่ครับกบ นี่กบเมืองแต๊ครับ เนี่ยอย่างกั๋นนี้ เก็บผักไผ่ ผักไผ่เก็บได้นะครับ ใผมากิ๋นลาบร้านปี้น้อย ย่างแวดผ่อเด้อครับเด้อ อันนี้ปี้น้อยจะเก็บผักไผ่ไปใส่ยำกบ ยิ่งเด็ดยิ่งป่งครับ ผักไผ่หอมด่วนใส่หลายๆ ผักไผ่ อันนี้เป๋นหอมด่วน ก่ำลังหาขึ้นเนาะครับเนาะ แต่กะเด็ดได้แล้วครับ เขาปลูกคนเดียวนี่มันจะหอมครับเนาะ หอมหอม ผักพวกนี้อยู่กับปี้น้อยนี่หุ่นหมดแล้วครับ <laughs> กิ๋นลาบกิ๋นซ่ามัน เดี๋ยวมันตึงแตกมาใหม่ นะ ปลูกเลาะฮั้วไว้นี่ครับ ผักไผ่หอมด่วน อันนี้เป๋นใบขิง ขิงปี้น้อยขึ้นละ ปลูกไว้อ้อมฮั้วนี่เนาะ ปุ้นปี้น้อยแป๋งผัก แป๋งซุ้มถั่วฝักยาว เป๋นบะแตงสร้างไว้ครับ ปลูกผักกาด ปลูกหยังไว้เริ่มงามแล้วครับ ฝนตก เหมาะขนาด นี่เป๋นบรรยากาศร้านปี้น้อยยามแม่เจ๊านะครับเนาะ นี่เป๋นกบตี้ปี้น้อยส่องได้ตะคืนนะครับเนาะ ถ้าใผหันคลิปช่วงแม่เจ๊า ปี้น้อยจะถ่ายหื้อผ่อเนาะ โอ้ ตั๋วหลวงขนาด นี่กบ นี่ไทตั๋วแม่ครับ นี่กบเมืองแต๊ๆ นะครับ พอมันออกปอดออกหยังมาใหม่ เหลืองยิ่งซิ่งนะครับ นี่ครับ มันจะบ่ค่อยตุ้ยเหมือนกบไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ปี้น้อยสองตั๋วนี่ปี้น้อยจะปิ้งต๋ำน้ำพริกกบนะครับเนาะ อันนี้ตั๋วนี้ปี้น้อยจะยำครับ ได้สองคาบแล้วครับ โอ้ ฝาอุ้ยใหญ่ขนาด ถ้าอยากจะผ่อวิธีก๋านทำน้ำพริกกบปี้น้อยก็คอยติดต๋ามนะครับเนาะ สองตั๋วนี้จะเป๋นกบปู้นะครับเนาะ หันก่อ มันจะมีกล่องเสียงมันนะครับเนาะ กบตั๋วปู้จะเป๋นตั๋วฮ้องครับ ตั๋วแม่ตี้ว่าพร้อมไข่แล้วมันจะโดดมาหาตั๋วปู้นะครับเนาะ เพื่อมาผสมพันธุ์รีดไข่กั๋นเนาะครับเนาะ ตั๋วแม่นี่จะบ่มีกล่องเสียงครับ มันจะลุยๆ เลย แล้วตั๋วแม่นี่จะตั๋วใหญ่กว่าตั๋วปู้นะครับเนาะ บรรดากบๆ นี่ เอากบเผาเลยครับ ย่างบ่ตันกิ๋น เผาหื้อมันลายมันยุบ จากความคาวมันก็จะก๋ายเป๋นความหอมนะครับเนาะ เอากบมาเผา เดี๋ยวเฮาไปล้างทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับเนาะ ควักไส้ควักขุมมันออก เอาไปต้มครับ เอามากบมาล้างทำความสะอาดมันดีๆ ครับ ควักไส้ควักขุมมันออกนะครับเนาะ น้ำเดือด กบมาใส่เลยครับ อันนี้จะเป๋นขมิ้นตุ๊บ หอมแดงตุ๊บ จะไคร้ตุ๊บ ใส่ไปตวยกั๋นนี่ครับ ดับคาวนะครับเนาะ กบเมืองนี่มันจะเหนียวหน้อยครับ ต้มเมินๆ หน้อยครับ อันนี้ปิ้งไฟอ่อนๆ ครับ ปิ้งกบตำน้ำพริกนะครับเนาะ ใจ๋เย็นๆ ต้มเปื่อยๆ เมินๆ ครับ ต้มมันสุกดีๆ น้ำเหลืองจริงๆ กบตั๋วเดียวก็ได้หนึ่งคาบแล้วครับ อ่ะ ขออันก็ดอกแคปี้น้อยใหญ่เร็วขนาดครับ ได้ใส่แก๋งแคแล้ว อันนี้ปี้น้อยรื้อแปลงยอดบ่าฟักใหม่นะครับเนาะ ปลูกใหม่ ก่ำลังหาขึ้นครับ นี่ยอดกอก เก๊าบ่ากอกก็เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วครับ อันนี้เป๋นเก๊าบ่าเขือพม่านะครับเนาะ เริ่มใหญ่แล้วครับ ออกดอกแล้ว นี่ครับ ปลูกผักปลอดสารพิษตวยนะครับเนาะ เนี่ยออกดอกแล้วครับ เอาเก๊าบ่ากอกนี่ จัดใหญ่จัดเร็ว นี่เอาผักแค ผักแกงแคบ่ได้ซื้อแล้วครับ เดี๋ยวนี้ งามแล้วครับ อันนี้ปี้น้อยปลูกผักป้อม ผักป้อมเมืองเฮาไว้นะครับเนาะ ใส่ต๋ำบะหนุน มีเม็ดน้อยๆ อีก โอ้ มันหอมครับ อันนี้ปี้น้อยจะเก็บไปใส่ยำกบนะครับเนาะ นี่ครับ ผักป้อมเมืองบ้านเฮา นะ ตี้ดอกๆ นี่ครับ มีเม็ดน้อยๆ นี่ กับต๋ำบะหนุน ใส่ต๋ำบะหนุนนี่เหมาะขนาด ปี้น้อยเอาไปใส่ยำกบนะครับเนาะ หูดเอาเม็ดมันตวย <coughs> เก๊าบ่าเขือปี้น้อยก็เริ่มงามละ ผักละก็เริ่มโป่งยอซ่องแล้วครับ เนี่ย เข้าสวนผักปี้น้อยครับ ไก่เปื่อยได้ตี้ก็เอาตักจะไคร้เอาออกนะครับ มันเกิก ปิดแก๊สครับ เอาออกเนี่ยครับ เครื่องมันนี่ เกะกะเนาะครับเนาะ น้ำแห้งเปื่อยดีแล้วครับ เอาขาอุ้ยละไว้ ปากซ้ำเลย เปื่อยจะดีแล้วครับ มาปรุงรสกั๋นเลย น้ำแห้งจับพอดีครับ ใส่ชูรสไปอย่างน้อย อันนี้เป๋นพริกลาบปี่น้อยนะครับ ใส่ระวัง ระวัง ระวังเผ็ดนะครับ ใส่พริกลาบ หอมเหมาะขนาด อันนี้เป๋นผักไผ่ ผักป้อมใบหอม ใส่เข้าไปครับ ผักไผ่หอมด่วน ใส่หลายๆ คนเข้ากั๋นเต๊อะนะครับ ยำกบ มันจืดมันจ๋างก็เติมน้ำป๋าเอา น้ำป๋าสวกไปหื้อหน้อย จ๋างก็เติมเอามันลูน ต๋อนนี้ก็ได้หนึ่งมื้อหนึ่งคาบแล้วเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็ยำกบเมืองครับ ผ่อไข่มันเนาะครับเนาะ ผ่อไข่ ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้วครับ ยำกบบ้านเฮา สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ ยำกบ ปี่น้อยขี้เหล้ายะข้าวลำนะครับเนาะ โอ้ เหมาะขนาด ผ่อขาอุ้ยมันเต๊อะครับ ดู เป๋นไงพ่องครับ น่ากิ๋นก่อครับ เนี่ยกับข้าวเมืองๆ บ้านเฮาตึงลำสุดยอดนะครับเนาะ กบกับกบป่าแต๊ๆ ครับ พริกลาบปี่น้อย ทักได้สั่งได้ในอินบ็อกซ์ในข้อความเพจเต้าอั้นนะครับ หรือสะดวกมาเอาตี้ร้านก็ยินดีต้อนรับครับ อยากกิ๋นกับข้าวเมืองๆ ยินดีต้อนรับครับ ร้านสาขาสัตหีบ เปิดทุกวันครับ หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับเนาะ อ่ะ ว่าแล้วก็เอาเหียแก้ว มันเลี้ยงผีกบ ผีเขียงเนี่ยสักเล็กสักน้อย โอ้ เหมาะ สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ